เช้าแล้วรีบไปโรงเรียน เช้าแล้วรีบไปโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ หนูอยากไปโรงเรียน แต่เอ๊ะ โควิดกำลังระบาด โควิดกำลังระบาด หนูไปโรงเรียนไม่ได้นี่นา งั้นหนูเรียนออนไลน์ หนูเรียนออนไลน์ ห้องเรียนภาษาไทย ครูดาวัลย์
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในห้องเรียนภาษาไทยของคุณครูดาวัลย์นะคะ สำหรับในวันนี้ เราจะไปฝึกฝนในเรื่องของการนำคำมาเรียบเรียงเป็นประโยคนะคะ ถ้าหากว่าในวันนี้เด็กๆติดตามบทเรียนออนไลน์นี้จนจบนะคะ เด็กๆจะสามารถ นำคำ มาทำเป็นประโยคหรือว่าเรียบเรียงเป็นประโยคได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
มาฝึกอ่านคำยากกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆ พ่อ พออพอ ไม้เอกพ่อ แม่ สะกดว่า มอแอแม่ ไม้เอกแม่ พี่ สะกดว่า พออีพีไม้เอกพี่ น้อง สะกดว่า นอองอน้อง ไม้โทน้อง ปู่ สะกดว่า ปออูปู ไม้เอกปู่ ย่า สะกดว่า ยออายา ไม้เอกย่า ตา สะกดว่า ตออาตา ยาย สะกดว่า ยออายอยาย ลุง ลออุงอลุง ป้า ปออาปา ไม้โทป้า นา นออานา ไม้โทนา อา อ อา อา ครู คอรออูครู เก่งอย่างนี้นะสิ ถึงได้คะแนนเต็มร้อยอีกแล้ว เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าคำว่าประโยคหมายถึงอะไร ประโยคก็คือคำที่นำมาเรียงต่อกัน แล้วมีความหมายที่ถูกต้อง ฟังแล้วเข้าใจความหมายนะคะ เช่น ประโยค แม่มีขา ฟังแล้วเราก็จะเข้าใจทันทีใช่ไหมคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ขา แม่ มี เด็กๆฟังแล้วก็จะไม่เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะเป็นการเรียงประโยคที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ โอ้โอโอ้โอถึงเวลาของคนเก่งแล้วนะคะ คนเก่งมาช่วยคุณครู เรียงคำให้เป็นประโยคที่ถูกต้องกันนะคะ ขาพ่อมี เอ๊ะฟังแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ ที่ถูกต้องคือ พ่อ มี ขานะคะ หู มีแม่ ฟังแล้วไม่เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ ที่ถูกต้องคือ แม่ มีหู ใช่ไหมคะ ทีวีดูพี่ ฟังแล้วไม่เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ ที่ถูกต้องและเข้าใจความหมายได้ก็คือ พี่ดูทีวี ฝาชี มีย่า ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ ที่ถูกต้องคือ ย่ามีฝาชี มีปลาทูอา ฟังแล้วไม่เข้าใจความหมายใช่ไหมคะ ที่ถูกต้องคือ อามีปลาทู เก่งอย่างนี้สิ ถึงได้คะแนนเต็มร้อยอีกแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำประโยคที่ถูกต้องทั้งห้าประโยค เขียนลงในสมุดภาษาไทยด้วยนะคะ หมดเวลาเรียนออนไลน์แล้วสิ หมดเวลาเรียนออนไลน์แล้วสิ จบแค่นี้ก่อนนะคะ
เด็กๆอย่าลืมหมั่นฝึกฝนตนเองบ่อยๆ ด้วยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม แล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย